สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันก็มาประจำอยู่ที่ TRC Motorsport สาขา 2 นะคะ อยู่ตรงข้ามสน.ปทุมวันค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับไฟหน้า W210 ปี 95 เป็นรุ่น
ว่าที่ 092
PROJECTOR V.1 นะคะ
ไม่มี
มาดูงานโดยรอบค่ะ ว่าชิ้นงานจะเนียบแค่ไหน
แท้
ไม่มีจ้ะ
เป็นอีโวบ้านเราใช่ไหม
มีก๊อฟกับแท้งานไต้หวันติ
แต่งานสวยไหม
งานสวยพ่อลูกนะพี่ที่โบชัวเห็นไหม นั่นแหละ เข้าลูกตรงต้นอีโว
โคมใสกิ้งเลยนะคะ
ของพี่เป็นอีโวไหน
อีโวหนึ่ง
อีโวหนึ่งก็ใส่แรงอีคานั่นน่ะเหรอ
ใช่แต่นี้ว่า
ฮัลโหล โอเคมีอยู่นะเรียก RS เหรอ โอเคโอเคค่ะ ฮัลโหลค่ะสโมกมี สวิต2012แค่มีสโมก สปอร์ตไหมยาวๆเล็กๆนั่นน่ะนะ
ส่วนนี้ก็จะเป็นด้านหลังอะค่ะ
โอเคโอเคมี จ้ะ
เป็นสินค้างานนำเข้าจากไต้หวัน
ยัง จ้ะ เปลี่ยนไอซีชุด แล้วก็ ไฟท้ายสวิต2012สโมก
ตัวนี้เป็นลูกค้าจองไว้แล้ว จะมารับวันนี้ก็เลยมาถ่ายวิดีโอไว้ให้ดูก่อนว่าตัวงานเป็นยังไง ฝาครอบด้านหลังมันนะคะ
น้องไฟท้ายสวิตเราค้างส่งอีกแล้วเหรอ?